ใช่แล้ว เรือเป็นทั้งบ้านและพาหนะ ในสมัยก่อน ชาวมอแกนเดินทางไปตามชายฝั่งทะเลและเกาะต่างๆในทะเลอันดามัน โดยการใช้เรือกาบาง อันเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับครอบครัวเดียว มีพ่อ แม่ ลูกๆ หรือบางครั้งก็มีญาติพี่น้องร่วมอาศัยอยู่ด้วย ในเรือแบ่งพื้นที่ใช้สอยอย่างกระทัดรัด มีครัว มีเตาไฟ ซึ่งแต่เดิมเป็นเตาสามเส้าใช้ไม้ฟืน ใช้หม้อ และภาชนะดินเผาที่แลกเปลี่ยนกับของทะเลผ่านพ่อค้าคนกลาง แต่ในปัจจุบันนิยมใช้เตาอั้งโล่ เพราะชาวมอแกนเผาถ่านใช้เอง และการใช้ถ่านทำให้เกิดควันดำน้อยกว่าการใช้ฟืนมาก สมัยนี้ชาวมอแกนใช้หม้อ กระทะ ช้อนอลูมิเนียม ในช่วงที่ใช้ไม้ฟืน แม่บ้านชาวมอแกนจะต้องขัดถูก้นหม้อให้แวววาว เพราะควันจากไม้ฟืนจะทำให้เกิดเขม่าวดำจับอยู่ที่ก้นหม้อ ทำให้หม้อเป็นสีดำดูไม่น่าใช้ ภายในเรือมอแกนใช้เสื่อที่สานด้วยใบเตยหนามเป็นที่รองนั่งและรองนอน ของใช้ที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งบนเรือก็คือกระบอกไม้ไผ่สำหรับใส่น้ำจืด ซึ่งนำมาดื่มกินและทำอาหาร นอกจากนี้ยังมีกระปุกหรือกล่องที่สานด้วยใบเตยหนาม ใช้สำหรับเก็บเสื้อผ้า ข้าวของต่างๆ ซึ่งก็มีอยู่ไม่มากนัก ชีวิตในเรือเป็นชีวิตที่เรียบง่าย มีเฉพาะของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเท่านั้น ชาวมอแกนจะอาบน้ำ ซักผ้า ล้างชามบริเวณลำธาร หรือแหล่งน้ำซับ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติที่หาได้ตามเกาะและชายฝั่งทะเล ปัจจุบันวิถีชีวิตในเรือถูกจำกัดมากขึ้น เพราะชาวมอแกนไม่สามารถจะตัดไม้ขนาดใหญ่มาทำเรือได้อีกต่อไป ส่วนพื้นที่ในการจอดเรือและทำมาหากินก็ลดน้อยลง เพราะการอนุรักษ์และการพัฒนาบริเวณริมชายฝั่งทะเล แทบจะไม่เหลือพื้นที่ไว้ให้ชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมเลย